เดี๋ยวให้เราต้องไปทำ
เขาขายให้เด็ก คุณเด็ก
อะไรอะไรอะไรเอาดีๆเอาดีๆ
ไอไอติมเขาให้เด็กกิน
ไอติมเขาไม่ขายให้เด็กหน้าหนาวน่ะเขากลัวเด็กไม่สบาย
ขายหมดแน่
ไม่หมดเขาไม่ทำ
ขายหมด
แล้วจะจริงจังอะไร
จริงจังแล้วเริ่มจริงจัง เริ่มจริงจังแล้วไม่ได้คิด
เขาไม่ขาย
ขายค่ะ
ถามเบสที่จะถามเบสที่ก่อน
มันมันมันเกิดจากดังแล้วมันคอย
เบสที่เขาขายป่ะไอติมหน้าหนาวน่ะ
เขาโทรมาแล้วยาเราไม่ต้องมี
ก็ปรุงห่างๆดิ เดี๋ยวเบิ่งให้เราเนี่ยมันคอย
มันคอยจะเลย
มันคือคือสุด
ไม่ได้ยินเลยเขียนโทรมาก็ไม่
แสดงว่าหิว หิวแล้วเสียใจได้ยัง
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ไม่ได้ยินเลยจ้า ขนาดที่มันคอย
เขาไม่ขายให้เด็ก เด็กที่ติดผ้าห่มนะเขาไม่ขาย เด็กที่ติดผ้าห่มมันเหม็นนะเขาไม่ขาย
เป็นเพราะคอ ขนาดอยู่ในเจอ
บอกคิด
ตั้งฟ้า ไม่ได้ยินเสียงเลย
เด็กที่ติดผ้าห่มที่เป็ดอ่ะเขาไม่ขายให้ โอ้ยมีตังค์เขาก็ไม่ขาย
มีตังค์อ้างแล้วมีตังค์
เขามีตังค์เขาไม่ขาย เขาไม่ใช่หน้าหนาวเขาให้ฟรีเลยเด็กอ่ะเขาให้ฟรีเลยเด็ก ถ้าไม่ใช่หน้าหนาวเขาให้ฟรีเลยเด็กอ่ะ เขาไม่ให้แต่เด็กเด็กที่ติดผ้าห่มที่เป็ดอ่ะเขาไม่ให้
ช่วยยังเสียงจะอิ่มไปทางไหน
เด็กที่ห่มให้ห่มขี้เป็ดอ่ะเขาไม่เขาไม่ขายให้ ใครที่ติดผ้าห่มอ่ะเขาไม่ขายให้เลยต้องไม่ติดผ้าห่ม เด็กดมผ้าห่มขี้เป็ดอ่ะเขาไม่ขายให้
เริ่มจะเถียงไม่ชนะเริ่มจะเถียงไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหน
อะไร
ไปหาไปหาลุง
เอามาให้เหรอห่มขี้เป็ดมาให้เหรอ
เอาไปเอาลุงไปเอาลุงแล้วงานนี้
ห่มขี้เป็ดว้าว
เอาไปดม
นี่เด็กติดผ้าห่มเหรอใครติดผ้าห่ม
ห่มขี้เป็ดโอ้ย
ก็ก็ว่าเขา
โอ้ย
เขาโมโหลุง
ผู้ใหญ่ติดผ้าห่ม
ผ้าห่มให้ลุงดมเลย
โอ้ย ห่มขี้เป็ด
ผู้ใหญ่ติดผ้าห่มบ่านี่เนาะ
เขาไม่ขายโอ้ย โอ้ยไปแอนพาไปเขาก็ไม่ขายให้เด็กห่มขี้เป็ด โอ้ยห่มขี้เป็ดอ่ะโอ้ย
ยังไม่ได้ซักเลย
ไม่ไม่ลุงบอกว่าผ้าห่ม เหม็นนมขี้เป็ดอะเหม็น
โอ้ยนี่ขนาดกั้นหายใจแล้วนี่โอ้ย
ไม่เอาลุงไม่ทำเอาใครติดอ่ะผ้าห่มใคร
โอ้ยเขาขายแล้ว ถ้าเด็กไม่ติดผ้าห่มเขาขายให้แล้วไปไปแอนพาไปไป ห้ามเอาผ้าห่มขี้เป็ดไปด้วย
ยิ้มเลย
อ่าลุงพลเอาไปทิ้งมานะผมผิด
ยิ้มเลย ยิ้มเลย
มาเก็บไว้ให้อยู่ ทีนี้ไปซื้อได้เลยไป ไป
บอกว่าเดี๋ยวให้พี่ฟางซื้อมาให้
อ่ะโทรเลยโทรโทรโทรหาพี่ฟางเลยโทร
เออ เดี๋ยวพี่ฟางก็มา
โทรแล้วโทรแล้วตอนนี้โทร
โตแล้ว
เอารับรับยังรับยังโอ้สายไม่ว่างอย่างนี้สายไม่ว่าง
สายไม่ว่างสายไม่ว่าง
เธอมีทุกอย่าง
โอ้เออสายว่างเสียงนี้สายว่าง
ฮัลโหลก่อนฮัลโหลก่อนอ่ะคุยเลยคุยคุย
เอารับรับ
คุย
รับยัง
บอกพี่ฟางที่ซื้ออะไรให้บอกเร็ว
เอารับแล้วเอา
เอาพูด
เอาไปแม่นี่
ตอนนี้ใครติดผ้าห่มมาเนี่ยเม่น
เอ๊ะ
พี่พี่ฟางขาไอติมเจ๊กถ้วย
เข้าไปชมเหรอ
กินแล้ว
บอกเลย เร็ว
ไอติมโมจิ
ไอติมเจ๊กถ้วย
ไอติมอะไรโมจิเป็นลูกแตงโมบอก
เร็วเร็วเร็ว พี่ฟางขาไอติมเจ๊กถ้วย เจ๊กหมูซาซี
หนูรักคิดไปก่อนจ้ะ
อืม
มาอันนี้จะทำให้
เจ๊กถ้วยก็ไอติมถ้วยนึง
ใครใครใครกิน
อ่าเมื่อกี้คนกินข้าวมาจ่ายเองเอ้ย
เอา ลุงพันธุ์ เออลุงก็นั่งอยู่คนเดียว
เอ้ยทำไมไม่บอก
ไม่มีรับ
กินด้วยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฟางก็มาเดี๋ยวพี่ฟางแต่งตัวอยู่
ไม่มันแกะไม่ถูก
พี่ฟังไม่ว่าง
กินเลย
มันแกะได้
พี่ฟางก็มา มาตัง
ป้าแตนมากินข้าวปะ
แม่เออ
ข้าวต้ม
เหรอ
กินไหมคะ
ถ้าเผามันจะร่อน
กินไหมลูก
หนูก็ยังว่า
กินไหมล่ะ
ข้าวต้ม
กินปลาทูไหม
ถ้ากินมันจะร่อนออกมาเลยเลย
กินแล้วเหรอ
เออนั่นแหละมะเผา ถ้ามันต้มแล้วมันจะติดตูด
ไปไม่ได้พี่ฟางเอารถไปแล้ว
ไป
นั่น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 
อยู่ที่ไหนร้านอ่ะ ร้านไอติมอยู่ไหนร้านไอติม
โอ้ยอยู่กุดเรือคำ
เอาแล้วอยู่ในตู้มีเปล่า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องค่ะ
ไม่มี
นั่นไงหวานเย็นเอาหวานเย็นให้เขาดิ
เออหวานเย็นลูกกินหวานเย็นไหม
ไม่กินไม่กินเป็นไอ
แน่
เออเอา
ไปกินซ้ำ
เออ
เป็นไอ
แม่นั่นแหละเป็นไอ
เมื่อคืนก็ไอจนเหรอ
เออเอาแม่บอก
เป็นไอ
นั่น
มาเถียงกันอีก
อย่ามาเถียง
เออ
เอา
กันอีก
เอาแล้ว
มาเลยลุงพัน
เอาแล้วตอนนี้ลูกลูกปะทะแม่แล้วตอนนี้
รู้ซะมั่งไผเป็นไผ
แม่บอกไม่ให้กินลูกมันไอ
ให้ให้รู้ซะบ้างใครเป็นลูกใครเป็นแม่
อย่ามาเถียงกันอีก
อย่ามาเถียงกันอีก
อืม
เออเอา
เด้อ
ไม่ได้เถียงลูกบอกว่าแม่บอกว่าไอ
เอาตากไป
อืม
ถ้าเป็นไองั้นไปไปฉีดยาก่อนจะได้กินไอติมไป
สิ
เอา
ไหมล่ะ
เออ
ไปเปล่าไปขึ้นรถไป
เออ
ฉีดได้เดี๋ยวฉีดให้ ถ้าไม่ฉีดก็ไม่ได้
ไหนมาดูดิคุณหมอจะฉีดตรงไหนมาดู
ไอ้นี่อย่าเพิ่งเอาเข้าตู้นะ
ไหนมาดูสิคุณหมอจะฉีดตรงไหน
ต้มดูหน่อย
ถ้าไม่ฉีดก็ไม่ได้กินไอติมหรอก
ดู ตามของ ไม่ไม่ร้อง
แล้วอะไร
อ๋อฉีดตรงนั้นเหรอ
คอยวีซิต
เอามาฉีดนี่หน่อยเลยไหมมา
โทรหาป้าแตน
เจ้ากินแล้วบ่คะ
พี่ฟางโดนฉีดตรงนี้แหละ
เอามาฉีด มาฉีดนี่หน่อยมาเร็วเร็ว
น้องไหลเลยพี่ฟาง
มาฉีดนี่กันมาเร็ว
โทรหาป้าแตนไม่รับ อาบน้ำหรอมะ
เขาฉีดตรงไหน
หมอฉีดตรงไหน
เขาฉีดแถวไหนหมอฉีดยาฉีดตรงไหน
เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
หมอฉีดยาตรงไหน
เรียบร้อยให้
โอ้ยเขาไม่ฉีดใส่กระดูกนี้เขาไม่ฉีดหรอกลูก
มีผัดกะเพราเหรอ
เออไปน้อยเออ
เขาไม่ฉีดใส่กระดูกตรงนี้นี่เขาก็จะฉีดตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู
น้อยๆหยอกเขาจะกิน จะไปเก็บกะเพราแดงมา
นี่เขาจะฉีดให้เด็กตรงนี้ นี่เขาจะฉีด
ว่าเขาไปเขานั่นอยู่ก็
ฉีดตูดเลย
เอา จะฉีดตรงนี้
กะเพราอยู่ที่ใด
ฉีดให้อ่อนเขาฉีด
เขาแดงนู่นไง
เขาฉีดตูด
บ้านหลังโน้นนู่น
บ่แม่นพูดถึงว่าอัน
ฉีดตรงนี้เหรอ
ว่าเขาเจ้าอยู่ข้าวแล้วมั้ง
ฉีดก้นเหรอ เคยเคยโดนฉีดยัง
เขาเขาไม่เคยฉีดปลา
ฮะเขาเคยฉีดยัง
กินไอติมมา
ยังไม่ได้ที่
เขาฉีดยัง
เขาเคยฉีดปลา
แต่แต่แม่เปรี้ยวบอกว่าไอต้องหยุด
เขาเคยฉีด
ไหนเขาฉีดอะไร
ก่อน
เขาฉีดปลาอย่าง จี้
เอาดิอ่ะ
โอ
เห็น
กินป่ะ
้
เออ
กินมั้ยเนี่ยเขาไม่ฉีดเขาฉีดก้นเนี่ยฉีดก้นเด็กเขาฉีด
น้องเอ้ย
อันนี้น้ำข่อยเลย
ก้นเด็กแกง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 
น้ำข่อยนะ
อืม
ทำทำ
ป้าต้องไปซื้อยา
ประตูเอาประตูประตู กินประตู กินไหม กินไหม
ทำไมต้องคนเป็นผู้หญิง
ฮะ
ทำไม
ผู้หญิง
ก็เราเอาใส่เนาะ
ต้องคนเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิง
โอ้
เป็นคนเป็นผู้หญิง
อืม
มาก่อนลูกให้ลุงกินข้าวก่อนนะ
ไป จะฉีดนี่
อืมข่าวเลยพี่น้องเด้อ
เขาจะฉีดจุ้ง หมอเขาจะจุ้ง จุ้ง
ได้ป่ะ
เขาไม่ฉีดหรอกตรงนี้มันกระดูก
เป็นแล้วอะ ไปเป็นข้าว
เขาต้องฉีดตะกะ
ไปที่ไปเราไปไปไปอยู่กับลุงโกไป
ไปตามป้าแตนมากินข้าวไปลูกไป
ให้ลุงโกนะ ไปไปกินข้าวดิ
ก็เป็นดู
นี่โทรไปป้าแตนไม่มารับโทรศัพท์ สิบโมงกว่าแล้วนี่
ไม่เอาหนูกลัวว่าแข็ง
ยังไม่ได้งานสักชิ้นเลยนี่ แต่บ้านนอกก็เพิ่งตื่นออกมานี่เวลารู้เวลากินข้าวแล้วบ้านนอกนี่
ไปเดี๋ยวแม่พาไปปล่อยเดี๋ยวไปปล่อยไปปล่อย
อืมก็พาไปตลาดแต่เช้าแล้ว
เพิ่งตื่นออกมาสิ
ฮะ
ป้าแตนมา
รู้เวลากินข้าวตั้งแต่บ้านนอกนี่
โทรหาป้าแตนเลยนะ
ได้เยี่ยมที่กูเลยน้องอ่ะ
ไปเตรียมห้องไว้ป้าอ้วนเด้อไอ้ป้าแม่น้อยเด้อ ห้องนงห้องน้ำอะไรนะทำความสะอาดให้ดี
เขาคงจะใช้หมดสามห้องแล้วมั้ง
ผ้าที่นอนยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
เนาะ
เตรียมไว้ทั้งสามห้องเตรียมไว้เลย
เพราะว่าแกมากันห้าคน
ใช่เตรียมไว้เลยทั้งสามห้องแหละ
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็พาเด็กไป
ไปที่ภูเก็ตเขาไม่มีแจ่วเลย อืม
มันเป็นมันเป็นอะไรวะมันยังไม่กินอ่ะนี่นะ
เป็นมะพร้าวต้มนะเป็นมะพร้าวเผา ถ้าเผามันจะร่อน
คู่มือในคู่มือในเขาเราต้มเอาเนาะ
อืม ต้ม
เขาไม่เผา
เมื่อกี้ที่โกกินแล้วบอก
ยังแล้ว
อะ
ยัง